แกะกระดอง สู้เลยพี่น้อง บอบโอ้ ป๊าดพี่น้องมา มันคักพี่น้องครับโอ้ยมันจำอ่องเลยพี่น้องครับ โอ้ย ป๊าดมันมันเลยพี่น้องครับเนี่ยโอ้ย อื้อหือ สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับมาพบกับคุณว่านพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้เป็นปูย่างพี่น้องครับมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าครับผมมา แซ่บๆไปนำคุณว่านเลยพี่น้องครับมื้อนี้มาพร้อมน้ำพริกปลาทูพี่น้องครับ แล้วก็ได้เป็น ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ มาแกมพร้อมนะครับ ผม มามาพี่น้องครับมาแซ่บๆไปนำคุณว่านเลยครับผมนะครับ มาแซ่บๆไปนำกันพี่น้องครับ ปูนาพี่น้องครับย่างพี่น้องครับ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับแต่ว่าบ่มีไข่พี่น้องครับ มันมันเลยเด้ครับ ผมเนี่ยมันมันเลยครับผม มันมันเลย มาพี่น้องมาแซ่บๆไปนำกัน บ่หลายอย่าง แกะกระดอง สู้เลยพี่น้อง บอบโอ้ ป๊าดพี่น้องมา มันคักพี่น้องครับโอ้ยมันเฮียง อื้อหือขออนุญาตพี่น้องขออนุญาต ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องครับ ได้ข้าวเหนียวมาหาบาทพี่น้องมื้อนี้ ได้เจียวปลาทูพร้อมๆพี่น้องครับป่นปลาทู มา จ้ำอ่องเลยพี่น้องครับ โอ้ย ป๊าดมันๆเลยพี่น้องครับเนี่ยโอ้ย อื้อหือ มันแห้งพี่น้อง อืม คุยป่นปลาทูใส่พร้อม อื้อหือพี่น้องเนี่ย อืม อื้อหือ อืม แบบมันๆเลยพี่น้อง อื้อหือ ปูนายำนี่โอ้อย่างมันครับ มื้อนี้ขากรรไกรคีบมันบ่ใหญ่พี่น้องครับ เป็นขาน้อยนะครับ มื้อนี้ ปูนาย่างพี่น้อง โอ้ย มันครับพี่น้อง อืม ใกล้เลยพี่น้องครับ โอ้ยนี่ เด็ดๆเลยพี่น้อง อื้อหือ ได้เรดิชมาแกมพร้อมนะครับ อื้อหือ อื้อหือ ตัวผู้ก็มีพี่น้อง ไม่กี่ตัวเมีย ตัวตัวเป็นตัวเมียเนี่ยตัวแม่น่ะสิสิมันกว่ากันครับพี่น้อง แก้วดองมาปู มันแฮง จ้ำ โอ้ ป้าตัวตัวตัวน้อง อื้อหือ มันดีมากพี่น้องเอ้ย อืม ปูนาย้ำนี่มันพี่น้องครับ ยามเกี่ยวเข่าพี่น้องโอ้อย่างมันเลย อืม อืม ป๊าดมันแฮงตรงไหนเนี่ย อืมนี่พี่น้อง คุย เจียวปลาทู โอ้ย มันมาก อืม คุยสิป่นปลาทูพี่น้องครับเนี่ย อืม เบิ่งจ้ำมันในเบิ่งพี่น้อง มันในอ่องปูนา อืมพี่น้อง ยังมันเลยเนี่ย โอ้ มันฮะ หอมมันปูหลาย ตัวเมียตัวนี้ครับ อืม มันแห้ง อืม อืม ปูนาแบบมันทุกตัวเลยพี่น้องครับช่วงบรรยากาศแบบเกี่ยวข้าวใหม่ๆพี่น้องครับ ย่างแบบหอมนะครับมากินแกล้มกับ น้ำพริกนะครับกับผักสดผักหยังก็เข้าพี่น้องครับคันเป็นอีสานเป็นอาหารแบบบ้านเฮาเนาะยิ่งเป็น อาหารแบบตามฤดูกาลนะพี่น้องแฮ่งเข้ากันพี่น้องครับกับผักสดๆผักลวกหยังก็เข้า เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับที่คอยเข้ามาสนับสนุนนะครับคอยกดไลค์คอมเมนต์นะครับทักทายเสมอมานะครับเติมกำลังใจให้ขุนวาลนะครับ จะได้กับฝากพี่ฝากน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับถูกใจก็กดแชร์นะครับเพื่อเติมกำลังใจให้ขุนวาลนะครับ สร้างคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับถัดไปออกมา ให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับสำหรับมื้อนี้ขุนวาลขออนุญาตลาพาจาก พี่น้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบเจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม